สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปิ่นก็จะมานะคะบอกว่า สักครู่นะคะ ปรับอันนี้ก่อน โอเค ก็จะมาบอกว่าโปรแกรมที่ปิ่นใช้แคสเกมนะคะ ต้องมีโปรแกรมอะไรบ้าง นะคะ ก็ <coughs> นี่นะคะ โปรแกรมพวกนี้เลยปิ่นแยกเอาไว้แล้ว นี่เลยค่ะ ก็มีโปรแกรมนี้เลย อันนี้เป็นโปรแกรมหลักนะคะ โปรแกรมหลักเลย โปรแกรมหลัก และอันนี้นะคะก็เอาไว้สำหรับตัดต่อวิดีโอนะคะสำหรับปิ่นนะ ใคร จะใช้อย่างอื่นก็ได้นะคะ เพราะมันก็มีอยู่หลายอย่างนะคะ เพราะว่าปิ่น อันนี้ปิ่นก็ใช้ทำ intro ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ปิ่นก็ใช้ทำเป็น intro ด้วย แล้วก็อันนี้นะคะปิ่นก็ใช้เหมือนกัน เอาไว้มาทำปกนะคะทำเป็นปกปิ่นต้องใช้โปรแกรมนี้นะคะ แต่ คือต้องอันนี้นะคะ ต้องใช้อันนี้นะคะ ปิ่นจะไม่ใช้ YouTube ที่จริงอะ ต้องเข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็ เข้า YouTube ค่ะ เข้าไปใน YouTube แต่ว่าเราจะไม่เข้า YouTube แบบนี้ไง คือมันคนละแบบเหมือน YouTube ในคอมอะนะ ค่ะ แล้วก็อันนี้โปรแกรม Line Camera นี้เลย อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราจะเอามาแต่งรูปทำเป็นปก นะคะ แต่งรูปทำมาเป็น intro อะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะ ก็ สำหรับวิธีใช้นะคะ ปิ่นจะบอกแค่ตัวนี้ตัวเดียวก่อน เพราะว่า เผื่อบางคนใช้ไม่เป็นนะ โอเค วิธีใช้ก็ ง่ายมากๆ ง่ายสุดๆเลยค่ะ ก็ โอเค อันนี้ก็คล้ายๆกับสตูดิโออะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะนี่นะคะก็จะเป็น อันนี้นะคะที่ปิ่นใช้ทำ intro นะคะ ก็คือ slideshow ค่ะ ตัวนี้เลย slideshow ปิ่นทำเป็น intro นะคะ ที่ปิ่นใช้ทำเป็น intro นั่นแหละ นะคะ อันนี้ก็จะแบบ นี่นะคะ เป็นรูปภาพค่ะ ปิ่นก็ intro ปิ่นก็ใช้เป็นรูป ตัว มาสคอตปิ่นนั่นแหละนะคะ แล้วก็ เป็นอันนี้ ตัวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวปิ่นจะลองเอาเป็น2ตัวนี้ละกันนะคะ อันนี้ทำมาเป็นปกไง นี่แล้วนะคะ มันก็จะให้เลือกธีม ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย โอ้ตายตาย ก็ให้เลือกธีม ธีมที่ปิ่นใช้ก็จะเป็น Spark หรืออะไรสักอย่าง ตัวนี้นะคะ แล้วก็สามารถเลือกเพลงได้ เพลงก็ปิ่นใช้เพลงนี้ นะคะ ก็ แล้วก็ตรง Puri Mrster นะคะ เมื่อวิดีโอหยุดเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเป็นวิดีโอของฉันใช่ไหมแล้วก็คลิกเข้าไปวิดีโอของฉันค่ะ แล้วมันก็จะให้เปลี่ยนชื่อนะคะปิ่นก็เขียนเป็น Puri Mrster นั่นแหละนะ Puri Mrster อะไรสักอย่างนั่นเลยค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อเราทำวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ย ใครจะตัดต่อวิดีโอก็ได้นะคะ จะใส่ข้อความลงไปใส่เอฟเฟกต์ใส่สติกเกอร์ ใส่อะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าพวกนี้ปิ่นไม่ใส่อยู่แล้ว แล้วก็กดแบ่งปันเลยค่ะ เมื่อกดแบ่งปันเสร็จแล้วนะคะ ปิ่นก็กดเข้าไปที่ YouTube นะคะ หรือจะกดอันนี้ส่งออกไปยังแกลเลอรี่ส่ง อะไรก็ได้ แบ่งปันไลน์แบ่งปันนู่นนี่นั่นนะคะ โอเค ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ วิธีการทำ intro สำหรับปิ่นคนเดียวนะคะสำหรับปิ่นนะ ในแบบของปิ่น นะคะ สักครู่นะ และนี่นะคะก็คือ intro ของปิ่นค่ะ นะคะก็ วิธีทำก็ง่ายมากๆ เพียงแค่มี อันนี้ตัวนี้นะ เพียงแค่มีตัวนี้ตัวเดียว ก็สามารถทำ intro ได้แล้วนะคะ โอเค สำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย